คุณไอมานานกว่า 3 สัปดาห์แล้วใช่ไหม อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นแค่หวัด ไอเรื้อรังอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคอื่นที่ซ่อนอยู่ ที่อันตรายกว่าที่คุณคิด สาเหตุหลักๆ ของไอเรื้อรังคือ 1. กรดไหลย้อนที่กรดระคายเคืองคอ 2. โรคหอบหืด หรือหลอดลมอักเสบเรื้อรัง และ 3. น้ำมูกไหลลงคอจากภูมิแพ้หรือไซนัส แต่ที่อันตรายกว่านั้นคือ ถ้าไอเรื้อรังร่วมกับ ไอมีเสมหะปนเลือด น้ำหนักลด หรือมีไข้เรื้อรัง นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนของวัณโรค หรือมะเร็งปอด โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่สูบบุหรี่ ต้องรีบตรวจเช็คทันที แพทย์จะวินิจฉัยโดยการซักประวัติอย่างละเอียด อาจมีการเอ็กซเรย์ปอด หรือทดสอบสมรรถภาพปอด การรักษาจะเน้นที่การกำจัดต้นเหตุ เช่น รักษาหอบหืด ปรับอาหารสำหรับกรดไหลย้อน หรือรักษาไซนัสให้หายขาด อย่าปล่อยให้อาการไอเรื้อรังทำลายคุณภาพชีวิตคุณ ถ้าไอเกิน 3 สัปดาห์ จองคิวพบแพทย์ทันที กดติดตามเพื่อรู้ทันอาการป่วยร้ายแรง
โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล